นารา นาราสนุกไหมสนุกไหม ลูกมาย่านเป็นแม่ย่าน ทำไมไม่พลอยกรี๊ด ไม่พลอยไม่พลอย นาราลูกนารา สนุกมากไม่พลอยล่ะ กลัว นาราสนุกไหม
น้องนารากลัวไหม
นารา กลัว กลัวไหม
ไม่ครับพ่อ
สนุกไหมครับ นาราเป็นไง อะไรนะ สนุกมาก น้ำตาเลย บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
แต่บ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ นาราไม่กลัวเลยแต่ว่าแม่กลัวมากเลยลูก
รถบัสตีลังกานะ
อะไรนะลูกอะไรนะ น้องลาอะไรนะ
คอยดูคอยดูรถบัสตีลังกานะ
สุดท้ายแล้ว
คอยดูรถบัสแรงนะ
เย้ เสร็จแล้ว
อยากเล่นอีกอ่ะ
สนุกไหมคะสนุกไหม
อีกรอบได้ไหม
อ่า
อยากเล่นอีกรอบได้ไหม